ฉัน เชื่อว่าเธอ
น่ารักจวนใจ แค่ยิ่ง ทางแรงลม สีแดงน่าชวนชม ลมแรง วายพ้อง เริ่มโตเป็นสาวเบ้าไม่โอ ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาโสดสองสวยเกินใคร
โถ ให้ดูภาพแป๊บเดียวทำเป็นโวยวาย ดูกันไม่ได้ไง บอกทำเป็นดูภาพแต่เดี๋ยวทำเป็นโวยวายกันโถเอ้ย เราใจคนเฉยหรอกแหมทำเป็นโวยวายโถตกใจอะดิตกใจอะดิ แหม ทำเป็นโวยวาย นอนถูกไป เจนายนอนเลย อยู่ห้วยแถลงครับ แก้อากาศเลย ยาออกฤทธิ์ คือ นู่นแอร์17 องศาพัดลมเปิดซ้ำโอ้โหเย็นยันหำอะ เย็นทุกซอกทุกมุมของตัว ได้เพลงกล่อมอีกหลับ หลับยาว ได้เพลงกล่อมด้วยหลับยาว ไม่หนาวหรอกร้อนแต่พอมันได้ยินเสียงขยับถุงอ่ะ มึงเองปล่อยให้เขากินมั่งก็ได้ข้าวหรือให้เขานั่งกินอะไรที่เขามีความสุขมั่งก็ได้ เฮ้ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นนะกินจนยัดไม่เข้าแล้ว พอถุงขยับถุงก็แป๊บก็แป๊บเอาแล้ว เออ ให้เขาไม่ได้หิวหรอกกินจนยัดไม่เข้าแล้ว แหมพอได้ยินเสียงพี่เขากินข้าวนิดนึงเนี่ย เอ็งสะดุ้ง เฮ้ ไม่ต้องมาเชิดไม่ต้องมาทำเชิดใส่ โธ่ ยัดจนยัดไม่เข้าแล้ว แหม ใช่ไหมหมูเหลือไม้นึงรู้ดีกลัวเขาจะกินหมูมึงหรือไงเขาไม่กินหรอกเดี๋ยวเขาเหลือไว้ให้เขาเก็บไว้ให้มึงเอาปากเลียไว้ซะอย่างนั้นใครจะกินของมึง เออ แหมกลัวเขาจะขโมยหมูกินเหรอ ไม่ต้องกลัวเขาเก็บไว้ให้ แหมถุงขยับก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บทำเป็นตื่นมองหน้าเขา โธ่ เลียหมูไว้ซะอย่างนั้นใครเขาคงอื่นเขาคงกินหรอก โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเลียหมูไว้มั่งดูจะกินไหม ทำเป็นนอนเชิดโถ่เอ้ย เขาไม่ขโมยกิน เขาไม่ขโมยกิน กลัวจะหมูจะหายหรือไง โจ คืนนี้น่าจะนอนกับพี่ท็อป กินหมูดีกว่า กินหมูดีกว่าเหลือหมูไม้หนึ่ง ที่หนึ่งขยับหมูดิแต่กินหมูนี่กินหมูเลยไม่ต้องเหลือให้หรอก มันกินแล้วเปลี่ยนนายไม่กินหมูแล้ว เราเอาหมูมากินกันดีกว่า กูเนี่ยจะหลับกฎหมายหาวอตวอต นอนตัวเดียวนะ เป็นไร เขาไปเล่นข้างนอกนะ นอนไหมนะ อ่ะขอให้เขาหลับไป นะครับ เดี๋ยวเขาตื่นค่อยมากวนเขาใหม่ เราไม่ว่าเรา แอร์เย็น อารมณ์ดี หมาก็หลับ คนก็ไม่นอนดีกว่า คนก็ไม่ว่าเรา หมาอยู่ดีกินดี เดี๋ยวผมไปหาข้าวกินนะ โอเคนะครับให้น้องนอนไปน้องฤทธิ์ยาออกนะ สรุปคือพวกผมดูแลเขาอย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรน่าห่วงเลย สำหรับน้องทุกคนรักน้องนะครับ ผมก็รักเขานะครับตอนนี้มันเริ่มผูกพันแล้วล่ะ นะ คือเขาอยู่กับเราเราก็ดูแลเขาอย่างดีทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วงเลย แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันฝืนธรรมชาติเขาเราก็จะไม่ทำ นะครับบางสิ่งบางอย่างมันต้องอาจจะต้องค่อยๆฝึกค่อยๆใช้เวลา นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาโตมาแบบไหนเขาอยู่โดยปกติเขาอยู่ยังไง นอกจากการอยู่ตรง นอนกลางดินกินกลางทรายแล้วก่อนหน้านี้เขาเคยใช้ชีวิตยังไงเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนให้เขา นะครับแม้กระทั่งอาหารเม็ดเนี่ยเขาก็ไม่กิน นะครับไม่ลองไม่แตะเลยเพราะว่าเขาไม่เคย นะครับเขาก็จะชินกับหมูย่าง ที่ตอนที่เขาอยู่ลำตะคองเนี่ย นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็โยนหมูย่างให้กินมั่ง หมูปิ้งมั่งไก่ย่างมั่งเขาก็จะชินอยู่กับแบบนั้น นะครับไม่มีหรอกคนที่จะมานั่งคลุกข้าวให้เขากิน บางคนถามทำไมไม่คลุกข้าวให้น้อง เพราะว่าคลุกแล้วเนี่ยเขาไม่กินนะครับเขาไม่ชินกับการคลุกข้าวให้เขากิน เขาก็จะไม่กินนะครับเขาจะชอบกินหมูย่างไก่ย่างแบบ ไม่ได้ผสมข้าว นะครับเพราะฉะนั้นนั่นมันคือธรรมชาติสิ่งที่เขาเคยมา เราเองเราก็ต้องมาคอยปรับค่อยๆปรับค่อยๆค่อยๆฝึกเขา นะครับวันนี้พี่หนึ่งเนี่ย ก็ไปซื้อ ข้าวขาหมูมากล่องหนึ่ง แล้วก็คลุกข้าวขาหมูน้องก็กินแต่หมู นะครับกินแต่หมูเพราะว่าน้องชินกับหมูข้าวก็ไม่ค่อยกิน กินบ้างเล็กน้อย น้องก็จะเขี่ยข้าวออกกินแต่เนื้ออย่างเงี้ยนะครับเพราะมันเป็นความเคยชินเขา เพราะฉะนั้น เพื่อนๆหรือ FC เขาไม่ต้องห่วงเรื่องการกินเนี่ยดูดิตอนนี้พุงพุ้ยแล้ว นะครับพุงพุ้ย นะ นะครับพุงออกแล้ว นะ บางสิ่งบางอย่างอย่างที่ผมนำเรียนเพื่อนสมาชิกว่า ถ้ามันฝืนธรรมชาติเขามากแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย นะครับ เขาชอบตรงไหนเขาจะนอนหมานะครับก็เหมือนคน นะครับเวลาที่จะนอนหลับสนิทได้ต่อเมื่อตรงนั้นนอนแล้วมันสบายใจ ตรงนั้นนอนแล้วมันปลอดภัยนะครับตรงนั้นนอนแล้วมันไม่อึดอัด หมาก็เช่นกันนะครับก็เหมือนคนนะครับ อยู่ไหนนอนไหนนอนสบายใจ ก็อยากจะนอนตรงนั้น หมาก็เหมือนกันถ้าเขาสบายใจเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย เขารู้สึกว่าเขาชอบ เขารู้สึกว่าเขาโอเค นะครับ เขาก็จะอยู่ตรงนั้นเขาก็จะนอนตรงนั้นต่อให้คุณจะย้ายเขาไปตรงไหนเขาก็ไม่ไป เพราะตรงอื่นเขาไม่ได้มั่นใจหรือเขาคิดว่าเขาไม่ได้ปลอดภัย นะครับ ถามว่ากับคนอื่นเขาก็ไม่นอนนะครับกับคนอื่นมานั่งใกล้แบบเนี้ย นะครับเขาก็ไม่นอนไม่ได้อยู่ใกล้ นะไอ้ที่น้องไม่เห่าที่น้องไม่กระโชกที่น้องไม่ดุเพราะเขาไว้ใจ เขารู้ว่าใครรักเขา นะครับ
ดิฉันต้องบอกว่านาย
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเราอยากทำให้เขานะ เห็นหมาไฮโซ หลายๆตัวก็อยากให้น้องเป็นแบบนั้น แต่บางสิ่งบางอย่างมันฝืนธรรมชาติเขาเราก็ไม่ทำ เพราะถ้าทำแล้วเขาไม่มีความสุขเราก็ไม่ทำ บางทีการนอนแช่น้ำ <coughs> การนอนพื้นปูนเปียกๆการนอนดินแฉะๆเขามีความสุขเขารู้สึกว่าเขาชอบ เราก็ต้องยอมให้เขานอนนะครับ
ขอพ่อแม่พักของเล่ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของการเลี้ยงลูกแบบพ่อแม่รักของค่ะ ทุกอย่าง ชีวิตที่คุณต้องเผชิญความลำบาก รายล้อมคนที่จ้องจะมาแทน
ตามมาจากตรงลำตะคองลำตะคองตรงนั้นอยู่จังหวัดอะไร ลำตะคองนี่มันเข้าเขตสีคิ้วแล้วมั้ง ใช่ไหม
เชื่อได้เลยว่า
น้องอาบแล้วครับอาบน้ำแล้ว เนี่ยเชื่อไหม ตอนเนี้ยเขาสัมผัสได้ว่าผมอยู่ข้างๆเขา แต่พี่หนึ่งออกไปข้างนอก ถ้าผมลุกออกไปแล้วเหลือเขาตัวเดียวนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเขาก็จะโวยวายเคาะประตูเรียก เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครอยู่กับเขา เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย นะครับแต่ถ้ามีใครนั่งเฝ้าอยู่กับเขา นั่งเล่นอยู่ใกล้เขาเนี่ยเขาก็จะนอนแบบสบายใจ ใช่ติดคนวันนี้ผมกลับมาเพราะเราย้ายที่พักกันนะครับกลับมาผมก็เคลียร์ของเคลียร์งานผมเห็นเขาแล้วล่ะก็เห็นว่าพี่หนึ่งเขาดูแลอยู่เราก็เลยไม่ได้สนใจเขา นะครับนู่นวิ่งเข้าไปตาม วิ่งเข้าไปหาไปนอนอยู่ข้างๆ ไปเรียก ไปหาผม
ว่ามันน่าจะเอา
ไปแล้วนะ อยู่กับพี่หนึ่งไปนะ
เดี๋ยว
โอ้ปวดหลัง อยู่กับพี่หนึ่งไปนะโอเคไหม เป็นไง อ่ะ ปวดหลังครับ อยู่กับพี่หนึ่งไป
นอน
นอนอยู่นี่แหละมีคนอยู่ด้วยโอเค ไม่หนีไม่ทิ้ง
กลัวว่าปิดประตูปั๊บแล้วเขาหนี
ไม่หนีไม่หนีมีคนอยู่ด้วย โอเคไหม
มอเตอร์ไฟฟ้านะ โอเคพรุ่งนี้เป็นเหตุการณ์ สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ ปิดเลยพี่
แล้วแต่นะ